เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2025 หัวข้อ เรียนรู้ทุกวัน ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 25 ข้อที่ 9 9 พระองค์ทรงนำคนที่ถ่อมใจไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนพระมัคคาของพระองค์แก่คนที่ถ่อมใจ อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ 17 ข้อที่ 10 ถึง 11 10 พอค่ำลงพวกพี่น้องจึงส่งเปาโลกับศิลาสไปยังเมืองเบโรอา เมื่อไปถึงแล้วท่านทั้งสองจึงเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิว 11 ยิวในเมืองนี้มีใจยอมรับมากกว่ายิวในเมืองเทสโลนิกา เพราะพวกเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจริงดังที่กล่าวหรือไม่ เนื้อหา มีคนเคยกล่าวว่า โลกคือโรงเรียน และคนฉลาดไปโรงเรียนเพื่อเรียนรู้ทุกวัน เพราะมีสิ่งให้เรียนรู้อยู่เสมอ สุภาษิต บทที่ 9 ข้อที่ 9 กล่าวว่า 9 จงให้คำสั่งสอนแก่คนมีปัญญาและเขาจะมีปัญญายิ่งขึ้น จงสอนคนชอบธรรมและเขาจะเพิ่มพูนการเรียนรู้ กล่าวย้ำว่า ถ้าท่านให้คำแนะนำแก่คนฉลาด เขาจะฉลาดขึ้น ท่านต้องเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่น เพราะทุกคนมีสิ่งที่จะสอนท่าน แม้แต่เด็กๆ คนที่พร้อมจะเรียนรู้ก็พร้อมที่จะเรียนรู้เสมอ มาระโก บทที่ 4 ข้อที่ 25 กล่าวว่า 25 เพราะว่าใครมีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้คนนั้นอีก แต่ใครไม่มี แม้สิ่งที่เขามีอยู่นั้นจะทรงเอาไปจากเขา ผู้ใดที่เต็มใจเรียนรู้ทุกวัน ก็จะมีความเข้าใจและปัญญามากขึ้น คนที่พร้อมจะเรียนรู้จะเปิดรับความรู้และเต็มใจที่จะเพิ่มพูนปัญญาของผู้อื่นเข้ากับปัญญาของตนเองเสมอ เมื่อท่านพร้อมจะเรียนรู้ ท่านจะเรียนรู้ส่วนใหญ่ผ่านคำแนะนำ ไม่ใช่จากประสบการณ์ ตัวอย่างเช่น ถ้าท่านคอยบอกเด็กชายคนหนึ่งว่าอย่าเอามือไปแตะไฟ และท่านคอยกันเขาให้ห่างจากของร้อนอยู่เสมอ ถ้าเด็กชายคนนั้นไม่พร้อมจะเรียนรู้ เขาจะวิ่งเข้าหาในสิ่งที่ท่านพยายามช่วยเขาให้พ้นอยู่เสมอ วันหนึ่งเขาอาจจะเอามือไปแตะไฟและได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม เด็กที่พร้อมจะเรียนรู้จะฟังคำแนะนำ เชื่อฟัง และเติบโตในปัญญา เขาหรือเธอจะไม่ต้องประสบกับความเจ็บปวดที่เกิดจากการไม่เชื่อฟังโดยการรักษาบาดแผลที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดาวิดเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้มาก หลายครั้งในพระคัมภีร์ เขาอธิษฐานและขอให้พระเจ้าสอนเขา เขาเต็มใจที่จะเรียนรู้เสมอ ในสดุดี บทที่ 25 ข้อที่ 4 4 ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงให้ข้าพระองค์รู้จักพระมรรคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิถีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ จะเห็นว่าดาวิดขอให้พระเจ้าทรงสอนทางของพระองค์แก่เขา เมื่อท่านเปิดใจเรียนรู้ทางของพระเจ้า ท่านจะไม่มีวันหลงทาง ในสดุดี บทที่ 119 ข้อที่ 26 26 ข้าพระองค์ได้ทูลถึงทางของข้าพระองค์ และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และสดุดี บทที่ 119 ข้อที่ 33 33 ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสอนทางแห่งกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะรักษาไว้จนสุดปลาย ดาวิดขอให้พระเจ้าทรงสอนพระบัญญัติของพระองค์แก่เขา เพื่อเขาจะได้ปฏิบัติตามจนกระทั่งตาย ในสดุดี บทที่ 119 ข้อที่ 66 66 ขอทรงสอนวิจารณญาณและความรู้แก่ข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อถือพระบัญญัติของพระองค์ ดาวิดต้องการเรียนรู้การตัดสินที่ดีและความรู้ และเขายังขอให้พระเจ้าทรงสอนเขาให้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ในสดุดี บทที่ 143 ข้อที่ 10 10 ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ ทรงนำข้าพระองค์ไปตามทางราบเรียบ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จนถึงทุกวันนี้ ดาวิดยังคงเป็นกษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดของอิสราเอล ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้พูดถึงผู้เชื่อบางคนจากเบโรอาที่พร้อมที่จะเรียนรู้ พวกเขารับพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเต็มใจและค้นคว้าพระคัมภีร์ทุกวัน ชาวเบโรอากระหายพระวจนะของพระเจ้าและอ่อนน้อมถ่อมตนพอที่จะค้นคว้าพระคัมภีร์ทุกวัน ท่านที่รัก จงเป็นเหมือนคริสเตียนชาวเบโรอา และจงมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ทุกวัน ประเด็นอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เต็มใจที่จะเรียนรู้จากพระองค์ทุกวัน โปรดสอนข้าพระองค์เพื่อให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น ในพระนามพระเยซู อาเมน